สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ i8 มาขอทำท่อเปิดปิดวาล์วนะครับ แบบเสียงซุปเปอร์คาร์นะครับ พร้อมจูน ECU เป็น stage 2 นะครับ แต่ไปดูงานท่อก่อนเรา set up ให้ i8 ตัวแรงคันนี้อะไรไปบ้างนะครับ อย่างแรกนะฮะ รุ่นนี้มันไม่มีปลายท่อนะครับ ก็อย่างว่านะฮะซุปเปอร์คาร์ของ BM ออกแบบมาแบบนี้นะฮะ เราก็ทำชุดท่อเป็นระบบ EURO ARTS EXHAUST Full Set นะฮะทำถึง downpipe หลังเทอร์โบนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวไปจูนต่อ ลองฟังเสียงนะฮะ โหดยังไงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ i8 นะฮะ ชุดท่อ EURO ARTS EXHAUST มีระบบเปิดปิดวาล์วแล้วก็จูน ECU โดย EURO ARTS EXHAUST นะฮะ คันนี้แรงม้าที่ได้นะครับ จะอยู่ที่ 342 แรงม้านะครับ ส่วนแรงบิดจะอยู่ที่ 597 นะครับ อันนี้ไฟยังไม่เต็มนะฮะ เดี๋ยวให้ดูก่อน เอ้ยนาออนยับหนึ่งดิให้นี่ไฟไม่เต็มนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะฮะถ้าไฟเต็มแรงม้าก็จะขึ้นอีกนะครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอ้ยเดี๋ยวท่อกลับ อ่ะนี่ปิดเอาเอาใหม่
ปิดลองเปิดหน่อยเปิดหน่อย
อืม
ไหนไฟชี้ไฟนี่ไฟแบตไม่เต็มนะครับ นี่ เพราะว่าวัดแรงม้ารถไฮบริดจะดูที่แบตด้วยนะครับ แต่ถ้าอยากได้รับแต่รับประกันนะอัตราเร่งแรงแช่ได้แบบไม่พังนะ และเสียงท่อมีเปิดปิดได้ สนใจอยากสนุกแบบนี้แรงแบบนี้ และเสียงท่อโหดแบบนี้ให้มันเป็นซุปเปอร์คาร์ยิ่งขึ้นเนี่ย ใน i8 มาอาร์ทอซิ่งครับ จบในที่เดียวนะฮะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปดูคลิปตอน test อัตราเร่งบนถนนให้ดูดีกว่า โอ้มอไซค์ขับสลิมไหม ทดสอบนะครับ อัตราเร่งนะครับ i8 นะฮะ ชุดท่อ EURO ARTS EXHAUST แบบที่มีระบบเปิดปิดวาล์วนะครับ แล้วก็จูน ECU เป็น stage 2นะครับ แรงมากนะฮะ เสียงในรถนี่เล้าแบบซุปเปอร์คาร์เลย ช่วงเปลี่ยนเกียร์ช่วงตดเอาฟังเสียงข้างนอกนิดหนึ่งนะ โอ้โห ยกคันเร่งนี่อย่างโหดนะฮะอัตราเร่งก็ที่เรียกว่าหน้าตึงกันอยู่นะฮะ ก็สนใจนะครับ อยากแรงแบบนี้มาท่อซิ่งครับ ชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST ท่อที่มีระบบเปิดปิดวาล์วนะฮะ ถือว่าเป็นเจ้าแรก ๆ ในไทยนะครับ คุณภาพท่อนอกแต่ราคาคนไทย พร้อมจูน ECU เป็น stage 2นะครับ สูตรลับหญิงเทอร่าครับผม สาวขึ้นแน่นอนฮะ เสียงท่อโหดๆแบบนี้ จูนมาแรงๆแบบนี้ ตดและยกคันเร่งแบบนี้นะฮะ EURO ARTS EXHAUST อาร์ทอซิ่งที่เดียวครับ สูตรลับหญิงเทอร่าครับผม